สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada ครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเย็นนะครับหุ้นไทยเย็นของวันที่ 18 เมษายน 2568 นะหุ้นไทยเย็นก็คือเลขจากตลาดหลักทรัพย์นะครับแห่งประเทศไทยนะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็เข้าอยู่นะรอบเย็นเนาะไม่รู้ใครได้หรือเปล่าผมไม่รู้ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีก็แล้วกันนะส่วนท่านที่โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้สู้ๆสู้ๆสู้ๆต่อไปนะครับ สักวันหนึ่งต้องเป็นของเราถ้าเราไม่ อันนั้นสักวันนะ <laughs> ถ้าเราไม่สลบสไลด์สักก่อนนะเมื่อวานนี้รอบเช้ารอบเที่ยงสลบสไลด์นะ รอบบ่ายรอบเย็นเนี่ยค่อยมา พูดง่ายๆว่ามันให้ทุนเราหมดก่อนนะมันค่อยมา พอทุนเราไม่มีแล้วโอ้โหมาทุกรอบทุกรอบเลยอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ เป็นอย่างนั้นทุกทีเลย โมโหนะอย่างนี้นะ เบื่อจังเลย ทำยังไง <laughs> หันหลังให้มันดีไหม หุ้นไทยเนี่ย เรารอบเย็นรอบเดียวประมาณนี้นะครับ1กับ2นะครับรอบเย็นเลขต่ำนะ1กับ2 3 4 5 6 7นะครับประมาณนี้นะครับ ชอบไปจัดไม่ชอบไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับแบบนี้ครับ จบไปครับตามนี้นะครับ จบไปนะครับทันอยู่เนาะครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีพบกันใหม่วันจันทร์นู่นนะหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับครับสวัสดีครับ